เอออ้อมได้ครีมมาแล้วนะแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะขายให้ใครเนี่ยเพิ่งไปสั่งมาได้แล้ว
โอ้แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเพื่อนใครเลยนะ
เรารู้จักเพื่อนกลุ่มหนึ่งอยู่นะ เป็นพวกผู้หญิง เราไปหลอกขายให้มันก็ได้
เหรอ
อืม
เออก็ดีนะปุกกี้ว่าไง
เออ ก็ดีนะเขาก็ว่าเออเพราะว่าครีมอันนี้นะใช้ไปแรกๆอ่ะมันก็จะขาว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 แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็คือจะแบบ หน้าดำอ่ะ แต่ว่าเออยังไงพวกนั้นก็ต้องชอบเพราะว่าใช้แรกๆก็ดีอ่ะเพราะว่าเราก็รับมาแค่50 บาทแต่เราก็ขายให้มันสักประมาณ
ร้อย
150อย่างนี้ไหม
เออปุกกี้เขาว่า150แพงไปนะน่าจะ100ดีไหมว่าไหมโก้
150นี่มันก็ดีนะ เรารับมา50 บาทเอง เราไปหลอก เพื่อนมาซื้อเยอะกำไรแล้วก็มาแบ่งกันสบายๆ เอางี้แล้วกัน เราพูดถึงแล้วเราเตรียมของเลยแล้วกัน เตรียมของไว้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปชวนลูกค้ามา โอเคไหมพวกเธอสองคน
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเราชวนลูกค้ามาแล้วกันนะ
โอเค
โอ้ยทำไมคนถ่ายรูปเยอะอย่างนั้นวันนี้แม่
เอ้ยก็จับก่อนพ่อ
โอ้
ได้อยู่
เฮ้ย
สวยกิฟสวยเธอสวยอย่าเพิ่งโพสต์นะ
สวยว่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งโพสต์ต้องรอวันรอ
เออต้องรอ
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันอยู่อ่ะ
วันเลย อืม
เฮ้ยคือเรากำลังถ่ายรูปเล่น
ถ่ายรูปเล่นเหรอ
อืม
อืม
สนใจเรามีตัวช่วยด้วยนะถ่ายรูป อาจจะสวยด้วยสวยกว่าเก่าอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไร
เป็นครีมอ่ะเป็นครีม
ครีมอะไรอ่ะ
ทาหน้าครับ
ครีมอะไรอ่ะ
มันเป็นครีมทาหน้า ใช้ดีมากเลยเราจึงอยากมาบอกต่อเพราะว่าทาแล้วหน้าจะขาวขึ้นภายใน3 วัน 7 วัน
เชื่อได้ไหมนี่
ใช้ได้ดูหน้าเราสิ
ดีจังไปซื้อกันเถอะ
มาเชิญมาครับเดี๋ยวเราพาไป
ที่ไหนอ่ะไกลไหม
นี่ตรงนี้เลย
อ๋อ
2939ถึง
ค่ะ มาดูครีมกันนี่ไง
ไหน อันนี้มันใช้แล้วเป็นไงอ่ะพี่
หน้าขาวมากเลยนะตั้งแต่อาทิตย์แรกอ่ะ
เวอร์ปะเนี่ย
โอ้ยเวอร์ที่ไหนล่ะ
มันเป็นครีมยังไงพี่หนู
เปิดดูได้นะ
ครีมทาหน้านะคะ
ใช่
ทำให้หน้าใส
หน้าใสหน้าเนียน หอมไหม
เนียนไม่เนียนดูหน้าผมได้นะครับ
อุ๊ยหล่อไหมล่ะ
รอ
เป็นไง
รอไหมล่ะ
กล่องละเท่าไหร่นะปุก
รอไหม
รอจ้ารอ
กี้
ปกติ299 บาทนะคะ แต่นี่เราแบบว่า
เซลล์ค่ะเซลล์
ของแท้เรามาเราขายให้150จริงๆนะ ใช้ดีมากใช้แล้วสวยขาว แฟนรักแฟนหลงค่ะ
ซื้อสิ
อุ้ยเธอเออฉันก็น่าใช้ดีเนาะแบบฉันไม่มีแฟนแล้วแต่ฉันก็จะเผื่อฉันมีแฟนกับคนอื่นเขาอะ
อุ้ยแมมลองสักกล่องไหมแมม
เอาไปเลยถูกด้วย
เออ ลดตั้งเยอะ
น่าใช้
มีตังค์ไหมเดี๋ยวพี่ยืม
มีอยู่มีอยู่
เอาไหมแก
เออฉันว่าก็ดีนะมันถูกด้วย
เชื่อใจได้ไหมล่ะ
เชื่อได้เพื่อนก็ยังซื้อเลย
หรอ ฉันกลัวแบบ
เอาไหม
เขาแบบ อะไรอ่ะหลอกเราอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเธอซื้อไปเลยลองก่อน
เธอเอาอยู่ใช่ปะ
เอา
เออเออโอเค
ไม่รอดแน่พวกหน้าโง่ ขายแม่งให้หมดเลย
เราก็เอานะเธอ
ฉันก็ว่าฉันจะซื้อเหมือน
ฉัน กล่องหนึ่ง
สามกล่อง
ใครบ้างคะ
เขายังไม่เอาพวกเธอใช้ไปก่อน
สามกล่องค่ะพี่
งั้นเอาสามกล่อง
สามกล่อง 450ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ
หนูอยากได้กล่อง
อันนี้น้องน้องเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่หนูหยิบมาแล้ว
เออหนูก็เอาไป
เอาอันนั้นได้ไหม
หนูทำไมเรื่องมากจัง
ขอกล่อง
เอาไปค่ะ
ขอกล่องด้วยค่ะหนูก็ขอกล่อง
ค่ะ ลองใช้แล้วถ้ารับรองดีนะคะ การันตีได้ค่ะ
หน้าขาวหรือบอก
2 วันแล้วดีค่ะ หน้าขาวใสขึ้นทันทีค่ะน้อง รับรองน้องสวยแน่ มีคนมาชอบน้องเยอะแน่นอน เพราะพี่ก็เป็นมาแล้ว
อันนั้นแหละค่ะหนูต้องการมากเลย เฮ้ยครีมที่ใช้อ่ะเธอดูที่หน้าฉันอ่ะเป็นไง
เบลงอะ
มันขาวขึ้นปะฉันก็ว่ามันขาวขึ้นนะจริงๆเลย
เออ เออว่ะ
เออเป็นไงหน้าเธอ
แล้วนะ
เป็นไงหน้าตะวันก็ว่าดีเขาหรอ
สิว สิวอะไรเริ่มลดลงนะ
หรอฉันก็ว่าโอเคอ่ะ
ตั้ง
เดี๋ยวถ้าหมดกระปุกนี้ฉันจะไปซื้อมาอีกเนาะเออโอเค
แหน้าไปโดนอะไรมา
จริงอ่ะ
เออใช่
ไหน
เหรอ
ทำไมหน้าคล้ำๆอ่ะ
จริงเหรอเธอด้วยตะวันตรงนี้เนี่ย
เป็นผื่นด้วย ใช่ไหมเออหนีผื่นจริงด้วยว่ะ
หรอ
เธอฉันว่าเป็นเพราะครีมแน่ๆเลย
เออฉันก็คิดว่างั้นแหละ
ใช่
เห็นไหมเขาบอกแล้วเขาต้องหลอกขายให้เราจริงๆหน้าฉันนี่
ใช้แรกๆมันก็ขาวอยู่นะเธอ
ไม่ได้
เราไปถามแม่ค้าเลยดีกว่า
ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ
มันหลอกขายครีมให้เรานี่ ไป
ปุกกี้ดูสิ เราได้เงินมาตั้งเยอะเนี่ยที่เราขายครีมใช่ไหม
ฉันขายครีมได้ iPhone ทั้งสองเครื่องอ่ะ iPhone 5ด้วยนะ
หรอ
อืมดีมากเลย
สม
โกหก
บอกแล้ว
น้ำหน้าพวกหน้าโง่เนาะ
หน้าโง่ข้างหลังหน้าเหี้ยๆแล้วยังอยากใช้ครีมดีๆว่าไม่มีร้อนกูกัน
ใจดี อ่ะเรามาแบ่งตังค์กันนะ
โอเค
กูได้เยอะมากเลยอาโก้
โอเค
อันนี้ของปุกกี้นะ อันนี้ของเขา เราจะไปช้อปปิ้งไหนดีนะ
เอ้ยมีรายเดียวช้อปปิ้งไหนดีวะ
ไปไหนดีอะ
ไปตลาดน้อยไหม
โอเค
คลองถมไหม
อุ้ยดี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 
โอเค
โอเคเอาไปเถอะ
โอเค
แม่ค้า
ยัง
ครีมน่ะ ดูที่หน้าหนูนี่
ไหน
ดู
ไหน ก็ตัวเองหน้าไม่สวยเองอ่ะ
เป็นเพราะหน้าพวกเธอนั่นแหละ
แล้วมาโทษครีมทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
ก็พวกเธอโง่เองสมน้ำหน้า
ดูหน้าสิจะกับลกแพะ
พูดอย่างนี้เหรอคะ
พวกเธอใช้ไม่ดีเองคนอื่นใช้เขาออกจะดี
คนอื่นเขาใช้เขาก็ดี
พี่ตอนขายเหรอคะพูดอย่างนี้
ก็แล้วไง ก็แล้วไง ก็ซื้อเอง
ดูพวกฉันใช้สิไม่เห็นเป็นหน้าของเธอเลย
ไปไปยัง ไป <laughs> จบไล่สัตว์เนี่ยตอนเฮีย
เอออ้อมนี่ได้ครีมตัวใหม่มานะเธอเพื่อนเขาใช้แล้วนะมันบอกว่าหน้าขาวนะดีนะไม่มีสารไม่มี
อืม
มีอย.รับประกันนะเดี๋ยวเขาจะว่าจะเอาลองมาขายดูขายให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนกลุ่มหนึ่งดู เธอว่าโอเคไหม
โอเคโอเค
เฮ้ยวันนี้เราเรียนห้องไหนอ่ะเธอ
301
301 หยุดเลย ตัวเองตัวเอง
มานี่ก่อนสนใจครีมเราไหมอ่ะ
ครีมอะไรอ่ะ ขายครีมอะไรคะ
เขาเป็นครีมมาใหม่ครีมหน้าขาวใสแต่ว่ามีอย.รับประกันนะ
ไม่ได้ยิน
ขอดูได้ไหม
รับประกันหน้าขาวใสนะเธอแต่อันนี้มันเป็นไม่ได้ขาววอกขาวอะไรแต่มันเป็นขาวธรรมชาตินะเออแบบมันแล้วมันมีอย.ด้วยนะเอออย.รับประกันนะเออเขาไปรับมาของแท้100%ถ้าตัวเองใช้ไม่ดีอ่ะเออเดี๋ยวคืนเดี๋ยวเขายินดีคืนเงินให้เลย สนใจหรือเปล่า
ขอดู
นี่นะเดี๋ยวเขาจะลองสาธิตให้ดูนะครีมวันนี้ทาบางๆ ตรงมือทาเป็นประจำตอนเช้าแล้วก่อนนอนรับรอง
ค่ะ
โอเค ตัวเองว่าไง นุ่มไหมผิวนุ่มไหม
ก็โอเคนะพี่ ว่าไง
ลองซื้อดูสิ
ใช้ก่อนรอ
เท่าไหร่คะ
150 บาทเองถ้าตัวเองใช้แล้วเออแพ้หรืออะไรอ่ะก็คืนเงินได้เพราะรับประกัน
โอเคค่ะ
ถูกอ่ะ
ฉันจะเอาสอง
งั้นฉันเอากระปุกเดียวพอ
เป็นเอาสองใช่ไหมสองกระปุกนะ
ค่ะ
จ้า
Thank you
ถ้าใช้ไม่ดีอ่ะ
เอาพี่นี้ตัง
คืนตังค์ เออเดี๋ยวถ้าลองใช้ดูนะ
อ่ะอันนี้
ถ้าใช้ยังไงก็มาบอกแม่ค้าว่าเป็นยังไง
ค่ะ
เธอฉันรู้สึกว่าเหมือนหน้าฉันมันแพ้ครีมหรือเปล่าใช่ไหมเออมันเป็นผื่นน่ะ
เออมันเป็นผื่นเล็กๆเนี่ย เออ เออมีสิวด้วยอ่ะ
ฉันว่าฉันต้องแพ้แน่นอนเลยเป็นเพราะครีมที่เราซื้อมาหรือเปล่า
อืม น่าจะใช่
เนาะ ฉันก็ว่าอยู่นะ
ลองไปถามเขาดูสิ
ลองไปถามไหม
เออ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 
อืมไปไปถาม
มากับตะวัน
เฮ้ยนั่นไงพี่เขาอ่ะถาม
อุ้ยเออพี่หนูใช้ครีมแล้วทำไมหน้าหนูเป็นผื่นเห็นไหม
หน้าเพื่อนเป็นผื่น
อ๋อเหรอสงสัยน้องใช้ไม่ถูกอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้น้องนะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะเป็นไรไหมไม่เป็นไรเออหน้าก็ดูใสขึ้นนะสงสัยคนนี้อ่ะ
ปกติค่ะไม่ได้เป็นอะไร
น่าจะแพ้
น่าจะแพ้
หน้าบาง
อ๋อ
แพ้แน่นอน
เดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้นะคะแล้วน้องได้เอาครีมมาหรือเปล่า ไม่เอามา
ก็ไม่ได้เอาครีมมาพี่
เอองั้นเดี๋ยวน้องค่อยเอาครีมมาคืนพี่แล้วก็เดี๋ยวพี่ให้ตังค์ไป
อ๋อค่ะ ค่ะเป็นวันหลังเนาะพี่
จ้าค่ะขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมากจ้าบ๊ายบายจ้า
ค่ะ